สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ ทั้งจาก Facebook และ Instagram นะคะ ส่งเข้ามาถามเจี๊ยบเยอะมากว่ามีวิธีดูแลผิวหน้ายังไง ให้ใสแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายในแต่ละวันค่ะ วันนี้ค่ะเจี๊ยบเลยจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ให้กับเพื่อนๆรู้ว่าวิธีการดูแลผิวของเจี๊ยบเนี่ยมีอะไรบ้าง ง่ายๆนะคะ จริงๆแล้ววิธีการดูแลของเจี๊ยบเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรยุ่งยากมากมายออกจะเบสิกด้วยซ้ำไปค่ะ เริ่มแรกนะคะก็คือการหมั่นดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยให้สะอาด โดยการอย่าเอามือของเราเนี่ยมาสัมผัสหน้าโดยไม่จำเป็นนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกจากมือเนี่ยมาติดที่ใบหน้า ป้องกันการเกิดสิวและการติดเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะทุกวันนี้เราต้องสวมหน้ากากอนามัยกันบ่อยมาก แล้วเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะต้องมีการถอดหน้ากากออกบ้างเอากลับมาใส่วิธีของเจี๊ยบนะคะ ง่ายๆเลยก็คือการหาถุงซิปล็อกเอามาใส่หน้ากากอนามัยช่วงเวลาที่เราถอด แล้วพอเราออกมากลับมาสวมใหม่เนี่ยหน้ากากอนามัยของเราก็จะไม่สกปรกและเอามาติดใบหน้าแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะ เวลาที่เจี๊ยบอยู่บ้านด้วยความที่เจี๊ยบผมสั้นค่ะเจี๊ยบก็จะหาที่คาดผมเนี่ยมาสวมเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เหงื่อและความมันจากเส้นผมเนี่ยตกลงมาสู่ใบหน้านะคะ ก็จะทำให้เกิดสิว และที่สำคัญต้องหมั่นสระผมหมั่นล้างหน้าให้สะอาดทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวและป้องกันสิวอุดตันค่ะ และนี่นะคะคืออีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญของเจี๊ยบค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Aqua Plus Purifying Cleansing Water นะคะ Cleansing เช็ดทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างนะคะ และที่สำคัญเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะอีกตัวนะคะ นั่นก็คือ Aqua Plus Soothing Milky Wash นะคะ โฟมล้างหน้าที่ทำความสะอาดล้ำลึกถึงรูขุมขนพร้อมขจัดไขมันส่วนเกินนะคะ แค่นี้นะคะง่ายๆนะคะ ก็ทำให้เราเผยผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสค่ะ Aqua Plus ผิวใสไร้สิวตอบโจทย์ผิวแพ้ง่าย